หนึ่งสองสามยกดูสิ โอ้โห จอมพลังเฮอร์คิวลิสเก่งมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา ตะกร้าก่อนนะ
<laughs> โอ้เอายกสองคันได้ไหม
เดี๋ยวมองไม่เห็น
<laughs> เออเก่งจังเลย ใส่ตะกร้าแล้วมองไม่เห็นใช่ไหม <laughs> อ่า เอามาใส่อาคิว <laughs>